สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาพ่นไมโครพลัสนะครับ เป็นรอบที่3นะครับ วันที่6นะฮะ วันที่ 6 กรกฎาคม วันจันทร์นะครับ จริงๆผมต้องพ่นตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แต่เมื่อวานพอดีเครื่องพ่นมัน มีปัญหานะครับ พังก็เลยเอาไปซ่อม แล้วก็วันนี้ก็มีการติดตั้งป้ายนะครับ ป้ายของไมโครพลัสนะฮะตามนี้นะครับ โอเค ผมพ่นเสร็จแล้วนะฮะ นี่นะฮะที่ผมพ่นเสร็จไปแล้วอันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ ความสูงของต้นข้าวว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับของแต่ละแปลง ตอนนี้ผมก็อยู่ที่แปลงที่1นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ที่1นะครับ ความสูงข้าวก็อยู่ที่ราวๆ30 ถึง 34 เซน นี่นะตามนี้33 34 เซนประมาณนี้นะฮะ ครั้งที่แล้วเนี่ย25 เซน ก็สูงพอดีพอสมควรเลย เดี๋ยวจะให้ดูดินด้วยนะครับ ดิน ก็ แข็งหน่อย นะครับ ตอนนี้ ฝนมันทิ้งช่วงไปนานแล้ว ครึ่งเดือนแล้วเนี่ยยังไม่ตกเลยนะครับเดี๋ยวไปดูแปลงที่2กันนะครับ แปลงที่2นะครับ ความสูงข้าวก็อยู่ที่ประมาณ20 27 28 เซนนะครับ 27 28 เซน ส่วนดินนะครับดินก็ ตัวนี้ก็ดูจะ ร่วนหน่อยนะครับ แปลง3นะครับ ความสูงข้าวก็อยู่ที่ราวๆ25 ถึง 28 เซนนะครับ เห็นไหม โอเค นั่นแหละ ส่วนดินก็เหมือนกันครับ เป็นแข็งๆหน่อย นะฮะ ฝนมันทิ้งช่วงไปนาน แปลงนี้ผมมีถั่วเขียวด้วยนะครับ แปลงที่3นี่แปลงที่4นะครับ ความสูงของข้าวก็อยู่ที่ ราวๆ30 ถึง 35 เซนนะครับ ครั้งที่แล้วอยู่ที่27 ถึง 28 เซนนะครับ โอเค ก็เพิ่มขึ้นมา พอสมควรเลยนะฮะ ภายใน1อาทิตย์ ส่วนดินก็เหมือนกันครับ จะเป็น แห้งๆแข็งๆหน่อย ดินทรายนะครับ โอเค อันนี้แปลงที่ 5 นะครับ ความสูงข้าวก็อยู่ที่ราว27 28 ประมาณนี้นะครับ 28 29 เซนประมาณนี้ ครั้งที่แล้ว 25 เซนนะครับ แปลงนี้ไม่ได้พ่นไมโครพลัสนะครับ แต่ผมหว่านถั่วเขียว ไปด้วย นะฮะนี่ เป็นแปลงเปรียบเทียบนะครับ ก็ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อในอาทิตย์หน้านะครับ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของข้าวแล้วก็ดินยังไงบ้างนะครับผมกับการใช้ผลิตภัณฑ์ไมโครพลัสนะครับ โอเค เดี๋ยวไงวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ